สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาคุยกันนะคะ เรื่องว่าจัดฟันนะคะ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยก่อนที่จะเริ่มจัดฟันเนี่ยก็คงได้ได้ได้รับคำตอบนะคะ จากคุณหมอว่าใช้เวลาประมาณ สาม ปีนะคะ เดี๋ยวเล่าอีกทีว่า สาม ปีจริงไหมนะคะเอ่อซึ่งแต่ว่าพอจัดไปแล้วไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน ห้า เดือนนะคะ ถามว่าทำไม มันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าทำไมฟันหนูห่างนะคะ ก็จัดใช้เวลา สาม ปีนะคะ จัดไป สาม เดือน ห้า เดือน คือแปลว่ายังจัดไม่เสร็จนะคะ โอเคนะคะ สาม ปีเนี่ย สาม ปีเนี่ยคือเป็นระยะเวลาประมาณนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่จัดแบบไม่ถอนเนี่ยก็อาจจะเร็วกว่า สาม ปีนะคะ หรือว่าคนที่เป็นเคสที่ฟัน ฟัน ฟันคาง ฟันล่างค่อมฟันบนที่จะต้องแบบอาศัยการผ่าตัดร่วม หรือว่าคนที่มีลักษณะแบบฟัน ฟันยื่น ฟันหน้ายื่นมากนะคะ ที่แบบต้องมีการถอนแล้วก็ดึงเข้าไปนะคะ เอ่อ หรือว่าคนที่มีอายุมากนะคะ ที่กระดูกแข็งทำให้การดึงฟันเคลื่อนฟันได้ช้า ก็จะใช้เวลามากกว่า สาม ปีนะคะ สาม ปีเนี่ยเป็นเวลาแบบเฉลี่ยเฉลี่ยปานกลางในแต่ละคนนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้เวลาในการจัดเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่า แล้วทำไมถึงต้องเป็นประมาณ สาม ปีนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือ สาม ปีเนี่ย บางคนก็จัดมา สาม ปีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฟันไม่ไปไหนเลยนะคะ เขาบ่นมา ปรากฏไปดูประวัตินะคะ สาม ปีคือเปลี่ยนมามาปรับอุปกรณ์นะคะ ปีละครั้งอย่างนี้นะคะ <laughs> ไม่ได้นะคะ สาม ปีก็คือต้องไปปรับเครื่องมือทุกหนึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราให้แรงไปกับฟันเนี่ยค่ะ กว่าที่เอ่อเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะมีมันจะมีการแบบว่าทำให้ฟันเคลื่อนได้เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมก็คือ สาม สัปดาห์เนี่ยมันถึงจะเคลื่อนนะคะ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องไปปรับเครื่องมือนะคะ ทุกเดือนนะคะ แล้วบางคนบอกว่าอยากเร็วกว่า สาม ปีอะค่ะ ไปปรับทุกอาทิตย์เลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอ่อเนื้อเยื่อเนี่ยกว่ามันจะรับรู้แรงนะคะ และใช้เวลาในการเคลื่อนฟันเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ แต่ว่าก็คือและอีกอย่างคือการที่เราให้แรงไปบ่อยๆ ซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยฟันได้รับแรงเยอะนะคะ ทนแรงไม่ได้นะคะ ฟันก็อาจจะตายได้นะคะ คือโพรงประสาทฟันตายนะคะ สังเกตบางคนเนี่ยก็จะมี ฟันมีลักษณะสีดำนะคะ เพราะว่าแบบเอ่อโพรงประสาทฟันตายนะคะ ที่แบบว่าได้รับแรงมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ คือขั้นตอนการจัดฟันเนี่ยนะคะ หลังจากที่เคลียร์ช่องปากแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการเรียงฟันนะคะ ปรับเรียงฟันนะคะ ให้แบบให้ได้ตามตำแหน่งที่ต้องการนะคะเอ่อตามตำแหน่งที่แบบหมอต้องการที่มันพอดีที่มันสวยอย่างเงี้ยนะคะก็คือเรียงฟันเพื่อที่จะให้ใส่ลวดเบอร์ใหญ่ได้นะคะพอใส่ลวดเบอร์ใหญ่ได้ก็ถึงจะสามารถดึงฟันได้ถ้าไปดึงฟันนะคะบนลวดเส้นเล็กนะคะมันก็เหมือนเป็นรางเนาะลวดอ่ะเหมือนเป็นรางให้ฟันเคลื่อนที่ตามรางถ้าลวดมันเส้นเล็กนะคะดึงฟันนะคะลวดไม่แข็งแรงอ่ะดึงฟันฟันก็อาจจะล้มระเนระนาดได้นะคะเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องเป็นลวดเส้นใหญ่ก่อนต้องเรียงฟันนะคะ ต้องต้องเป็นลวดเส้นใหญ่ก่อนถึงจะดึงฟันได้นะคะแต่หลังจากที่ติด bracket ไปครั้งแรกเราไม่สามารถใส่ลวดเส้นใหญ่ได้เพราะว่าธรรมชาติของฟันแต่ละคนเนี่ยนะคะมันก็จะมีแบบเบี้ยวบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะซึ่งในที่นี้ เร็วช้าขึ้นกับพื้นฐาน ความการเรียงตัวของฟันแต่ละคนถ้าบางคนฟันแบบเรียงดีอยู่แล้วเนี่ยลวดลวดเบอร์เล็กสุดนะก็คือแบบอย่างเช่นในไทยศูนย์หนึ่งสองครั้งต่อไปเขาก็อาจจะขยับเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นได้ในไทยศูนย์หนึ่งสี่ในไทยศูนย์หนึ่งหกอ่ะลวดมันก็จะมีแบบแล้วแต่หมอแต่ละคนบางคนใช้เทคนิคเอ่อใช้ลวดเบอร์ใหญ่สุดก็คือ เอส เอส ศูนย์หนึ่งแปด บางบางคนใช้เทคนิคเอ่อลวดใหญ่สุดก็คือเบอร์ เอส เอส ศูนย์สองศูนย์ step มันก็จะเป็นในคนที่แบบว่า เครื่องมือไม่หลุดเลยมาปรับเครื่องมือทุกเดือนนะคะแล้วก็ฟันเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น step เช่นเดือนแรกในไทยศูนย์หนึ่งสองเดือนที่สองในไทยศูนย์หนึ่งสี่เดือนต่อไปในไทยศูนย์หนึ่งหกหรือ เอส เอส ศูนย์หนึ่งหกเดือนต่อไปอ่า เอส เอส ศูนย์หนึ่งแปดและเดือนต่อไป เอ เอส ศูนย์สองศูนย์เดือนต่อไปสามารถใส่ chain ดึงฟันได้เนี่ยก็คือเนี่ย อันนี้คือแบบ คือ bracket ไม่หลุดนะคะฟันเคลื่อนที่ได้เป็นอย่างดีเนี่ยก็คือประมาณหกเดือนนะคะถึงจะเริ่มดึงฟันได้เพราะฉะนั้นคนที่มาถามว่าห้าเดือนทำไมไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือ มันมันยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเรียงฟันยังไม่เสร็จเลยนะคะเร็วกว่านี้นะคะคือต้องถอนใส่ฟันปลอมนะคะหยอกหยอกนะคะเออทีนี้อันเนี้ยคือแบบที่เร็วแล้วเนาะส่วนบางคนอะฟันเขาแบบ ฟันไม่ได้แบบเรียงตรงมาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะเป็นแบบเดือนแรกในไทยศูนย์หนึ่งสองเดือนที่สองก็ยังในไทยศูนย์หนึ่งสองแล้วเดือนที่สามถึงในไทยศูนย์หนึ่งสี่เดือนที่สี่ก็ยังในไทยศูนย์หนึ่งสี่อะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลย มันก็เลยใช้เวลาช้าขึ้นนะคะอ่ะหลังจากที่พอถึงเบอร์ลวดเบอร์ใหญ่ใช่ไหมคะ เอส เอส ศูนย์สองศูนย์ เนี่ยหมอก็จะเริ่มดึงฟันนะคะดึงฟันเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน step ในในในเคสคนที่ถอนฟันนะคะก็จะดึงดึงเขี้ยวเข้าส่วนใหญ่เขาจะถอนซี่ข้างเขี้ยวใช่ไหมคะดึงเขี้ยวเข้าให้ได้แบบอัตราส่วนนะคะเพื่อที่จะทำการดึงฟันให้ชิดอีกทีซึ่งตอนนี้แม้แต่ในฟันใครเคยดึงฟันก็จะรู้แม้แต่ในปากเดียวกันอะแต่ละตำแหน่งกันอะ ฟันยังเคลื่อนที่ได้ไม่เท่ากันเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับกระดูกหรือว่าฟันบริเวณนั้น สมมติว่าเราเป็นคนที่แบบชอบเคี้ยวข้างซ้ายข้างเดียว แรงมันก็จะลงแต่ที่ข้างซ้าย เวลาที่เราเคี้ยวของแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยร่างกายเรามันจะมีการชดเชยโดยแบบกระดูกมันจะแน่นขึ้นนะคะ โดยเฉพาะแบบใน คนอีสานอย่างเงี้ยกระดูกจะค่อนข้างแน่นนะคะ ก็มันก็จะทำให้แบบกระดูกมันแน่นนะฟันมันก็จะเคลื่อนช้านะคะ หรือว่า คนที่อายุเยอะอะกระดูกก็จะแน่นกว่าอย่างเงี้ยฟันมันก็จะเคลื่อนช้านะคะจะสังเกตได้ว่า ในแต่ละในปากเดียวกันอะแต่ละตำแหน่งอะฟันยังเคลื่อนไม่เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยของฟันแล้วก็กระดูกของคนไข้ด้วยที่ทำให้ฟันเคลื่อน ฟันเคลื่อนเร็วเคลื่อนช้านะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะต่างกันไป ส่วนใหญ่แบบในในแบบวัยรุ่นเนี่ยก็จะเคลื่อนได้เร็วหน่อยนะคะ ทีนี้พอมาถึงแบบ step ขั้นตอนดึงฟันแล้วเนี่ย ใครที่ทำ bracket หลุดนะคะอ่ะพอหมอติด bracket ใหม่อ่ะบางทีน่ะมันไม่ตรงกับตำแหน่งเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ใส่ลวด เบอร์ใหญ่ไม่ได้นะคะ ใส่ลวดเบอร์ใหญ่ที่สุดที่ต้องใช้ในการดึงฟันไม่ได้ปุ๊บมันก็ต้องกลับไปที่ลวดเบอร์เล็กที่สามารถใส่ได้ เช่น วันนั้นใส่ติด bracket ใหม่ปุ๊บมันใส่ เอส เอส ศูนย์สองศูนย์ ไม่ลง หมอก็อาจจะลองกลับไปที่ เอส เอส ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สมมติ เอส เอส ศูนย์หนึ่งแปด ยังไม่ลงอีกก็ต้องไป เอส เอส ศูนย์หนึ่งหก อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะถอยหลังลง พอมาครั้งหน้าใหม่ ถ้ามันใส่มันฟันมันก็อาจจะ ถึงเพิ่มเป็น เอส เอส ศูนย์หนึ่งแปด แล้วถึงจะเป็น เอส เอส ศูนย์สองศูนย์ แล้วถึงจะดึงฟันต่ออย่างเงี้ยนะคะ อืม มันก็เลยทำให้การเสร็จการจัดฟันเสร็จเร็วเสร็จช้าเนี่ยมันแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ มันก็มีปัจจัยเรื่องการสบฟันอีกนะคะ ที่แบบบางคนก็ได้เกี่ยวยาง บางคนไม่ได้เกี่ยวยางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มันก็ ปรับ แปรเปลี่ยนกันไปแต่ละคนนะคะ เออแล้วก็ บางคนก็บอกว่าเนี่ย bracket หลุดทุกเดือนเลยอะไรแบบนี้ คือปัจจัยแบบเราก็แบบคนไข้ก็อยากจะเร็วอะอยากจัดเร็วแต่ bracket มันหลุดทุกเดือนเลยอะค่ะ ฟันมันก็ไม่ไปอะไรแบบเนี้ย ปัจจัยที่ทำให้ bracket หลุดเลยคือหนึ่งหมอติดไม่แน่นนะคะ หมอติดไม่แน่นเนี่ย เช่นตอนที่ติดเนี่ยมันอาจจะปนเปื้อนน้ำลายนะคะ หรือว่าคราบ plaque นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าส่วนใหญ่เวลาหมอติดอะเขาก็จะเช็คแล้วแหละว่ามันไม่หลุดเนาะ ถ้ามันหลุดมันก็หลุดตั้งแต่อยู่ในห้องทำฟันนั้นแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น คนไข้เนี่ยควรรักษาความสะอาด ควรดูแลรักษาทำความสะอาดฟันดีๆนะคะ แปรงฟันอย่าให้มีคราบ plaque นะคะ การที่มีคราบ plaque ติดเนี่ย มันจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยหลุดหรือติดไม่แน่นนะคะ สองนะคะก็คือ มันกัดโดนลง bracket ซี่นั้นเนาะเอ่อถ้า ถ้าอย่างนั้นอะมันก็มักจะหลุดซี่เดิมบ่อยๆ ก็ควรจะแจ้งคุณหมอคุณหมอจะได้หาแบบตัวยกนะคะ มาช่วยกันกัดโดนนะคะ บางคนก็บอกว่าหมอแบบมันโดนอะติดให้มันต่ำลงกว่านี้สิต่ำลงกว่านี้สิ มันไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราวัดตำแหน่งมาแล้วว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ามันไปติดต่ำกว่านี้มันจะทำให้การสบฟันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้ามันหลุดซี่เดิมซ้ำๆๆๆเนี่ยนะคะ ก็แจ้งคุณหมอได้แต่ไม่ใช่หลุดทั้งปาก ทุกครั้งอย่างเงี้ยมันผิดปกตินะคะ คือ ไม่ใช่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นหลุดฟันกรามล่างสักสองซี่อะไรแบบนี้นะคะสามก็คือปัจจัยที่ทำให้ bracket หลุดนะคะ ก็คือแบบ แรง แรงมันลง แรงมันลงที่ซี่บริเวณนั้นนะคะมากสังเกตว่าคนที่ bracket หลุดบ่อยเนี่ยฟันจะมีลักษณะฟันจะสึกเตียนนะคะ เพราะว่า มีแรงบดเคี้ยวที่มากหรือว่าชอบเคี้ยวของแข็งนะคะ มันก็เลยแบบว่าเหมือนบางทีคนไข้ก็ อาจจะกัดรู้สึกว่าตัวเองกัดธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ธรรมดานะคะ แรงมันมากไปนะคะ สังเกตได้คนแบบนี้ก็คือฟันมักจะแบบเตียนนะคะ ฟันมักจะไม่ค่อยมีปุ่มมีอะไรนะคะ คือเตียนไปหมดนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ bracket หลุดได้ง่าย แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะหลุดในช่วงแรกๆนะคะ พอจัดฟันไปสักพักฟันเริ่มลงล็อกนะคะ ฟันเริ่มลงล็อกเนี่ย ปัญหา bracket หลุดเนี่ยก็จะ ลดลงนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางคนที่ bracket หลุดหลายตัวนะคะ แบบ แบบเป็นฟันหน้าอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดนะคะ สอบถามดูก็คือแบบกินไก่ค่ะ ไปแทะไก่มันไม่สมควรนะคะ ก็คือแบบเวลาที่จัดฟันเนี่ยควร รับประทานอาหารที่อ่อนนะคะ แบบกินแบบผู้ดีนะคะ แบบใช้ช้อนกินอะไรแบบเนี้ยตัดไก่แล้วก็ใช้ช้อนกินอย่างเงี้ยนะคะ ไม่งั้นนะพอหลุดนะคะ พอหลุดก็ติดใหม่ เวลามาปรับเครื่องมือแต่ละครั้งก็เหมือนเริ่มใหม่ทุกครั้งก็จะไม่เสร็จสักทีนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วไหมว่าเอ่อจัดฟันเนี่ยมันใช้เวลา ประมาณเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐาน ของคนไข้เดิม เออ อีกอันนึงก็คือมักจะได้ยินแบบว่าจัดฟันไป แล้วฟันมันห่างขึ้นนะคะ คือ เอ่อลวดนะคะ ลวดที่ใส่เนี่ยค่ะ มันเหมือนเป็นรางให้ฟันเคลื่อนนะคะ จากฟันที่แบบแต่ก่อนมันเคยอาจจะอยู่ซ้อนนะคะ มันแบบมีการเรียงตัวออกอะไรแบบเนี้ย มันก็ ทำให้ฟันเราอะห่างขึ้นได้นะคะ ตราบใดที่ ยังจัดไม่เสร็จฟันห่างออกเป็นเรื่องทำเป็นเรื่องปกตินะคะ เอ่อ ถ้าจัดเสร็จแล้วเนี่ยฟันยังห่างอยู่อันนี้คือไม่ปกตินะคะ ควรให้คุณหมอแก้ไขนะคะ โอเคนะคะ หวังว่าจะ ครบแล้วในประเด็นที่หลายคนสงสัย หรือว่าถ้าสงสัยเรื่องอะไรก็สามารถถามได้นะคะ ตอบถ้าสามารถตอบได้ก็จะตอบนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วย บ๊ายบาย